นี่ครับ
นี่ครับเชื้อเห็ดเพิ่นใส่ อัดเป็นจังซี่ล่ะครับเป็นเม็ดข้าวฟ่างครับผม
แมนครับผม
พาพี่น้องมาเบิ่งกันหยอดเชื้อเห็ดตับเต่าว่าเพิ่นสามารถอยู่นำต้นใดได้แน่
แมนครับ
ครับในอนาคตครับผม ถ้าเห็ดอนาคตครับผม
แมนครับ
อนาคตที่ดีต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ครับผมตอนที่เจ้าของทำได้ครับ แต่ว่าเพิ่นรับประกันให้ประมาณ5 เดือน1 ปีจังได้ก็ออกครับผม
เนาะ
อ๋อ3ปัจจัยก็คือ บ่มีสารเคมีครับผมหญ้าต้องบ่รกครับผม
แมนครับ
แล้วก็ไส้เดือนมีได้แต่อย่าเยอะครับผม
แมนครับผม
ครับประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับสองบ่าวอีกเช่นเคยครับมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาลงเสื้อเห็ดครับผมมื้อนี้
ครับผมมื้อนี้พิเศษจักหน่อยครับผม
แมนครับผม
พาพี่น้องมาลงเชื้อเห็ดครับผมในต้นไม้หลากหลายชนิดเลยเนาะ
แมนครับผม
เห็ดตับเต่านี่เพิ่นสามารถออกได้นำทุกต้น
แมนครับผม
ครับผม
ขึ้นอยู่กับสภาพดินพร้อมเนาะ
ครับผม
นี่นะครับต้นไม้ที่เราซื้อมามื้อนี้ก็จะเป็น ผักติ้วครับผมกกแค่เตี้ยครับ แล้วก็เป็นกกยางนาครับผมแล้วก็ลำดวนเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับ
นี่ล่ะสองบ่าวเสียมาใส่สวนยางนาสองบ่าว เอาไว้สับกับปลาเห็ดระโงกเนาะ
แมนครับผม
ครับผมมีเห็ดระโงกต้องมีเห็ดผึ่งครับผม
แมนครับ
ครับผม
นี่ครับเสือเห็ดเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่
นี่ทางสวนเพิ่นรับประกันเลยครับว่า ประมาณ5 เดือนถึงปีหนึ่งจังได้ก็ต้องออกเนาะ
แมนครับผม
ถ้าเอาไปหยอดในต้นไม้ใหญ่ก็คือหยังครับต้นไม้ใหญ่ก็คือเพิ่นมีภูมิต้านทานคือผู้ใหญ่เฮาล่ะครับ
แมนครับ
เป็นหยังคือเฮาคือหยอดตอนต้นน้อยๆนี่ครับ นี่ ต้นน้อยๆก็คือเพิ่นกำลังน้อยๆเนาะครับภูมิต้านทานเพิ่นบ่ทันได้หลายเชื้อเห็ดก็คือเชื้อไมคอร์ไรซาครับผม
แมน
สีไปแทรกซึมน้ำหากน้ำหยังนี่ครับผม
นี่เนาะหักฝอยเพิ่นสิครับ
ครับ หากฝอยครับ นี่ก็เลย ถ้าหยอดหลายก็ต้นไม้ก็สิ
นอกครับ
ตายสินอกครับผมเฮาต้องเบิ่งว่าเฮาสิใส่ปริมาณส่ำใดครับผม
แมนครับผม
ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวถ้าพี่น้องอยากได้เสื้อเห็ดบ่าวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปเด้อครับผม ครับสามารถติดต่อเพิ่นได้เลยครับผม
นี่ครับ
นี่ครับเชื้อเห็ดเพิ่นใส่ อัดเป็นจังซี่ล่ะครับเป็นเม็ดข้าวฟ่างครับผม
แมนครับผม
มื้อนี้สองบ่าวแบกแนวจังหน่อยครับพาพี่น้องมาเพาะเห็ดครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวถาเบิ่งว่ามันติดมันสิเป็นแนวใดครับเดี๋ยวบ่าวพุ่มสิให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ต้องถาประมาณจักอาทิตย์ครับผม
เพิ่นสิขึ้นเป็น ขันเฮ็ดเพิงนี่บ่แม่นล่าขาวเด้อครับ
ครับผมล่าสีน้ำตาลเนาะ
แมนครับผม
ถ้าเป็นพวกเห็ดระโงกเห็ดหยังเพิ่นจังสิเป็นล่าสีขาวครับผม
แมนครับ
ใส่หลายกับบ่ได้ครับผม นี่เป็นก๊อกแค่เตี้ยครับผม นี่ครับเดี๋ยวสองบ่าว สิพาพี่น้องเฮ็ดครับ รับรองหรือเปล่าบ่าวต้นก็บ่ค่อยมีวิชาครับบ่าวพุ่มขอสาธยายด้วยครับผมให้
แม่นครับผม
ถ้าบ่าวพุ่มไทยบ่าวต้นก็สิ
ว่าตอนท้ายว่าเป็น
อธิบายบ่ บ่าวต้นไทยบ่เป็นครับ
นี่ครับใส่รอบๆบ่ต้องใส่หลายเด้อครับพี่น้อง
ครับผม นี่ครับ
แล้วก็เอาตัวนี้มาโรยทับเนาะ
ครับ ถ้าเราเอาไปใส่ต้นใหญ่เราบ่ฮู้ว่าเชื้อมันสิเดินจั่งใดเนาะเราไปขวดรากไม้ก็บ่ฮู้เด้
แม่นครับ
<laughs> ก็เลย ได้เอาต้นน้อยมา อันเพาะแทนครับผม
เรียบร้อยไปแล้วครับต้นหนึง เอาก็ควรๆให้เห็นหากครับผม
ถ้าพี่น้องสั่งมานี่ขวดหนึ่งก็สามารถใส่ได้ประมาณ10ต้นเด้อครับผม
แม่นครับ
เพราะว่าใส่หลาย ขวดจากนั้นเพิ่นสินอกครับผมต้นไม้เพิ่นสินอก
ต้นไม้เพิ่นสินอกเพิ่นสิตายเนาะ
ครับ นี่เชื้อเห็ดครับผม
เป็นเม็ดข้าวฟ่างเนาะ
เพิ่นมักขึ้นนำกกแคหรือเปล่า
แม่นครับ
เดี๋ยวถ้ามันบ่ติดบ่าวก็สิหยอดเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ถ้าต้นใดติดแล้วก็คือติดเลยครับผมทนทานต่อเชื้อโรคเชื้อราเนาะครับคือคนเฮานี่แหละครับติดแล้วติดเลยครับผม
แม่น
<laughs> แม่นตัวละเบา
แม่นครับผม
ครับ นี่แหละครับขึ้นอยู่กับสภาพดินน้ำครับ มีปัจจัย3อย่างมีหยังแน่ก็เบา ถ้ามีไส้เดือนหลายก็บ่ได้ครับผม
แม่นครับ แล้วก็เป็นพวกมดพวกแมลงครับผมเพราะว่าเพิ่นสิมากัดเชื้อเห็ดเฮาเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดให้เชื้อเห็ดเพิ่นฟ้าแล้วเพิ่นสิตายครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำดินครับผมบางพื้นที่นี่ ก็ปลูกบ่ออกกันครับมันเกี่ยวกับดินคือกันครับพี่น้อง
ครับผมเดี๋ยวบ่าวสิขึ้น ทางฟาร์มเพิ่นอธิบายบ่าวพุ่มฟังเนาะครับว่า
แม่นครับ
สิมี3ปัจจัยเฮ็ดให้เห็ดบ่ออกก็เพราะหยังครับผมเดี๋ยวสิขึ้นให้เพิ่นให้เบิ่งเด้อครับผมว่าเพิ่นอธิบายว่าจั่งใดบ่าวพุ่มก็ลืมคือกันครับ
<laughs> ต้องใส่หลายเด้อครับพี่น้อง
ครับ แต่ว่าเพิ่นรับประกันให้ประมาณ5 เดือน1 ปีจั่งใดก็ออกครับผม
ถ้าหม้องใดไส้เดือนชุกชุมนี่อย่าเอาไปปลูกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
มีได้อยู่ครับแต่ว่าอย่ามีหลายครับไส้เดือน
ครับ ปัจจัยหลักๆก็คือไส้เดือนครับผม สองมาก็เอาโอเค ก็สิบ่ได้เอาไปปลูกเลยเด้อครับเอาวางไว้ใต้ร่มไม้แล้วก็สิเบิ่งว่าเชื้อเพิ่นแล่นบ่ประมาณนี้ครับผมเป็นอาทิตย์ครับผม
แม่นครับเป็นอาทิตย์เนาะ
พาพี่น้องมาเบิ่งการหยอดเชื้อเห็ดตับเต่าว่าเพิ่นสามารถอยู่นำต้นใดได้แน่
แม่นครับ
ครับ ทางสวนเพิ่นบ่แนะนำปลูกกับกอไผ่พวกอันนี้เด้อครับผม พวกกอไผ่กออิหยังเนี่ยครับเปา
กกไผ่ก็บักม่วงบ่
มันก็บ่ม่วงติดอยู่ว่าก็บ่ม่วงติดแต่ว่าเดี๋ยว
แม่นบ่
ถ้าพี่น้องติดต่อทางฟาร์มเดี๋ยวเพิ่นสิอธิบายให้ฟังดอกว่า ต้นใดบ่สามารถปลูกได้บ่าวพุ่มก็
แม่น แม่นครับผม
นำความรู้จากเพิ่นมาคือกันครับผม
แม่นครับสองบ่าวอาจสิให้ สาธยายบ่ละเอียดปานใดครับผม
ครับผมแต่ว่า สามารถปลูกได้ครับผม เห็ดอันตับเต่าบ้านเฮาครับ
ส่วนหลายเพิ่นสิใช้เป็นเม็ดข้าวฟ่างเนาะ
ครับ
แต่เห็ดทุกแทบทุกชนิดเลยเนาะบ่าวเนาะ
ครับ เพราะว่า เม็ดข้าวฟ่างนี่เป็น อาหารชั้นเลิศเลยครับผมมีสารอาหารหลายในเม็ดข้าวฟ่างครับ เว้าหลายก็คิดนำบ่ทันครับ <laughs> ความรู้บ่แน่นปานใดครับผม
แม่นครับผม
มีเห็ดระโงกก็ต้องมีเห็ดผึ้งครับ
แม่นครับ
นี่บ่ได้เบิดเด้ครับเหลืออีกประมาณ9ขวดครับผม <laughs> ยัง
แม่นครับผม อันนี้เป็น
พวกผักติ๋วครับผมให้เห็นหากก็พอเด้อบ่าว เด้อ
นี่หากฝอยเพิ่นอยู่เทิงๆหรือเปล่า
ครับ
จะเอาแกบห้อยหนาเอาเนี่ยเนาะ
ครับ แม่นครับ วันนี้พาพี่น้องแหวกแนวไว้จักหน่อย <laughs> มาพ้อเห็ดเด้อบัดเก็บเห็ดแล้วก็มาพ้อเห็ดครับ แล้วก็สิเอาน้ำราด ครับผม
ตัวนี้ใส่กันได้นะมาเนาะ
ครับ กกยางนาสองบ่าวเอาใส่เด้อครับผม
ทดลองเบิ่งครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าออกทุกต้นครับ
ครับ กกติ้ว สองบ่าวก็เน้นประหยัด <laughs> ประหยัด
ไปยา ไปยา
ประโยชน์หนึ่งอย่างสามารถได้สองอย่างเด้อครับสมมุติว่าเห็ดออกนำใต้ต้นนี่แม่นบ่
แม่น
เราก็เก็บ ได้ทั้งผักติ้วได้ทั้งเห็ดแม่นบ่ล่ะ
แม่น ได้ทั้งยอดผักติ้วได้ทั้งดอกผักติ้วครับผม
แม่นครับผมประโยชน์ต้องเน้นประโยชน์หลายๆครับผมถ้าสมมุติว่าอยากพี่น้องอยากปลูกนำกกตะเคียนกกยางนาก็ปลูกได้ครับผม
ปลูกได้ครับ
ครับถ้าบ่เน้นประโยชน์หลายๆอย่างแต่ว่ายางนาก็ใช้ไม้ได้เนาะ
แม่นครับ
ในอนาคต20ปี20ปีครับผม
เป็นไม้เศรษฐกิจเนาะ
ครับ
คู่มือนี่เป็นไม้เศรษฐกิจแล้วครับ
จักต้นละบ่าวเพิ่นให้ใส่แค่10ต้นเด้ต่อ 1ขวด
10 ต้นครับผม นี่7ต้นแล้วครับ
พาพี่น้องสาธยายคิดนำบ่ทัน
ความรู้บ่แน่นปานใดครับ
ก็แน่นอยู่ครับแต่ว่าปากมันบ่ไปนำหัวสมองอะ
แม่น ปากไปก่อนสมองครับมันคิดนำบ่ทัน
<laughs> ว่า แม่ คิดนำบ่ทันครับผมแต่ว่าความรู้ก็พอแน่นๆอยู่ครับผม
แต่ว่าผักติ๋วหากฝอยเพิ่นหลาย
ครับ
อ๋อนี่
ผักติ้วบ่าวปลูกหลายหลาย เดี๋ยวสิพาบ่าวต้นเอาไปหยอดข้างล่างนำ หยอดแล้วเราก็สิถิ้มไว้ครับผม
แต่ก็คงรดน้ำทุกมื้อครับผม
ครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งครับถ้าเชื้อเพิ่นเดินดีเพิ่นสิขึ้นราสีน้ำตาลเนาะ
แม่นแม่นครับผม
2 4 6 8อีก2ต้น
เอาต้นยางนาบ่าว
นี่หากเพิ่น
เดี๋ยวมันสิซึมลงไปเองเวลาเรารดน้ำพอแล้วหลายโพด
แม่น ต้นยางนาเพิ่น ได้ใส่หลายต้นอยู่เนาะนี่เพราะว่าเพิ่นเบ้าบ่ใหญ่ครับ
ครับ ถ้าบ่าวภูมิเอาไปหยอดนำต้นไม้ใหญ่เพิ่นก็สิมีภูมิต้านทานหลายครับผม
แมน
ภูมิต้านทานคือจั่งผู้ใหญ่เราล่ะครับอิหยังเข้าสู่ร่างกายเราก็สิปัดออกเบิดเลยเนาะบ่คือเด็กน้อยเดะเข้าแล้วมันก็
แมนครับผม
กว่าสิออกได้เนาะครับ
แมนครับ
เชื้อราคือกันครับผม เชื้อราเพิ่นสิฝังอยู่นำรากเลยครับบัดนี้ถ้าเพิ่นใหญ่เพิ่นก็กินสารอาหารนำเข้าไปนำแล้วก็ นำเชื้อราเข้าไปในร่างกายนำต้นเพิ่นเนาะ ก็อยู่ในต้นเพิ่นเลยครับผมบัดนี้
แมนครับช่วงไอ้ให้เสื้อเห็นใหม่ๆนี่ใบเพิ่นสีเหลืองเนาะ
ครับ
ถ้าต้นไหนบ่แข็งแรงใบเพิ่นสีเหลืองแล้วเพิ่นก็สิ งั้นเพิ่นก็สิภูมิต้านทานเพิ่น
มองสิ แม่นครับภูมิต้านทานต้นไม้เพิ่นก็สิ
แม่นครับผม
ครับเพิ่นก็สิไปบ่ได้ครับต้นนั้น
คันต้นไหนแข็งแรงนี่ก็สิบ่มีปัญหาครับ
ครับ ก็จั่งว่าจั่งหยอดน้อยๆก่อนครับผมค่อยๆหยอด
ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆครับผม
ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆครับ
หากอยู่เทิง เห็นไหมหากเพิ่น นี่ก็ต้นยางนานะครับนี่
ครับ แล้วก็ต้นอิหยังมาน่ะเอาต้นมาเนี่ย
อันนี้เป็น ดอกหยังน้อบัดนี้
อิหยังก็
ประจำศรีสะเกษดอกอิหยังเนาะ
<laughs> ดอก
ดอกลำดวน
ลำดวนครับผม
แมนครับผม
ครับลำดวนก็มีประโยชน์ครับผมไว้ขุดกินนู่น
แมนอู้เวลาดอกไม้ออกนี่
<laughs> หอม
อู้ดอกเพิ่นออกหอมครับผม
ครับ ใส่ไปได้บ่
เฮ้ย
ลำดวนนี่ทนอยู่เดะ
แมน
หรือว่าใส่ต้นอื่นก็ได้เอาหยอดใส่ต้นอื่น
ใส่ต้นนั้นก็ได้เนาะ
บ่พออยู่บ่ส่ำ พอแล้ว
พออยู่
แล้วก็สิเอาน้ำรดครับผมมันก็สิไหลไปนำระบบน้ำแล้วก็ลงสู่รากครับผม
แมน หากสั่นทั้งใต้เพิ่นก็สิได้เนาะ น้ำด่วนนี่หากอยู่เทิงๆอยู่ตัว
หยอดลงเลย พอแล้ว แล้วก็เอาน้ำ กองอันจากถ้วยเราแล้วก็เทใส่ก็ได้บ่ นะนี่ครับผมพาพี่น้องหยอดเชื้อครับผมมื้อนี้ บ่มีเวียกมีหยังครับผม <laughs> พาพี่น้องเฮ็ด ต่อไปในอนาคตครับผม พาเฮ็ดอนาคตครับผม
แม่นครับ
อนาคตที่ดีต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ครับผมตอนที่เจ้าของทำได้ครับ
แม่นครับเดี๋ยว
ครับ เอาใส่ขวดเขย่าเขย่าเบาเทใส่เลย
ขวดนี้แม่นบ่
แม่น บ่แม่นมืออาชีพปานใดเด้อครับ <laughs> มือใหม่ครับผมหัดเรียนรู้การเพาะเชื้อราเชื้อเห็ดครับผม ต้นใดที่บ่ใส่ก็ เอาหยอดก็ได้บ่ นี่ล่ะครับผมเดี๋ยวบ่าวสิลงรายละเอียดหรือว่าให้กูรูเพิ่นอธิบายแทนนะครับเดี๋ยวบ่าวสิถิ่มเบอร์โทร
แม่นครับ
ในการซื้อเชื้อเห็ดเพิ่นก็รับประกันอยู่ว่าจั่งใดก็ออกครับผม ครับให้พี่น้องไปสั่งซื้อได้ว่าผ่านจากบ่าวภูมิกับบ่าวต้นมาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผมบ่าวภูมิก็สิเอาพักไว้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งค่อย
แม่นครับผม
มาติดตามเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
ครับว่าสิเป็นจั่งใดเชื้อเห็ดสิแล่นบ่นะครับ
แม่นครับผม
ครับถ้าต้นใด บ่เหลือก็สิถ่ายเบิ่งครับผมว่าเพิ่นสิทนต่อเชื้อเห็ดเชื้อราตัวนี้บ่
แม่นครับถ้าต้นใดแข็งแรงนี่ก็สิรอดครับผม
ถ้าเพิ่นทน แม่นรอดเราก็สิหยอดอีกจักหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ไปเสริมเสริมเสริมเข้าไปครับผม
แม่นครับผม
ให้เพิ่นติดแบบว่าเราเอาไปปลูกได้ก็สิพร้อมออกเลยเนาะ
แม่นครับ
บ่เกินเห็ดตัวนี้ถ้าติดแล้วก็บ่เกิน5เดือนถึง1ปีออกครับผม
แม่นครับผม
หรือว่าถ้าเร็วที่สุดก็คือ3เดือนครับผม
3-4 เดือนครับเร็วสุดครับผม
3ถึง 4เดือนแม่นครับผม
ถ้าช้าสุดก็อีหลีก็ปีน้อยๆครับผม
ครับผมก็ขึ้นหลายๆปัจจัยหรือว่าประมาณ3ปัจจัยครับเรื่องไส้เดือน
แม่นครับ
เรื่องน้ำขังน้ำหยังแน่เนาะ
แม่นครับผม
ครับผมเดี๋ยวบ่าวภูมิอ่านจักหน่อยก่อน
อ่านจริงไหมครับ
เดี๋ยวบ่าวภูมิลืมเอาให้บ่าวต้นสาธยายเบิ่งต้นไม้มีต้นหยังแหน่มื้อนี้
ก็สิมีต้นดวนครับผมต้นลำดวนต้นยางนาแล้วก็ต้นผักติ้วกับต้นแค่ครับที่สองบ่าวเอามาทดลองเบิ่งครับมื้อนี้
ครับ
ถ้าได้ผลสองบ่าวก็สิไปเอามาอีกครับผม ว่าเชื่อเห็นก็ได้มาหลายขวดอยู่เนาะ
อ๋อ3ปัจจัยก็คือ บ่มีสารเคมีครับผมหญ้าต้องบ่รกครับผม
แม่นครับ
แล้วก็ไส้เดือนมีได้แต่อย่าเยอะครับผม
แม่นครับผม
ครับประมาณนี้ครับผม
นี่นะครับมื้อนี้สองบ่าวกับพาพี่น้องมาหยอดเสื้อเห็ดครับผมอีกอาทิตย์นึงมาลุ้นมาชมกันครับว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
แม่นครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เดี๋ยวมาลุ้นว่าสองบ่าวจะพาเพลงยังครับมื้ออื่นนี่
ครับ
ฮักหน่อยๆข้างหน้าเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ ไปครับบัดนี้
สีเลี่ยงวันนี้ก่อนเนาะ